บ้านร่องกล้า ตั้งอยู่ที่ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง
ค่ะ
ตั้งอยู่ภายในเขตอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าโดดเด่นด้วยสภาพอากาศที่มีความหนาวตลอดทั้งปี
โด
ในวันที่มีอากาศหนาวอาจจะได้พบกับแม่คะนิ้งอีกด้วยค่ะ
ใน
บ้านร่องกล้ากลายเป็นหมู่บ้านที่ได้รับความสนใจเมื่อภูลมโล
ค่ะ เมื่อ
จุดชมดอกนางพญาเสือโคร่งเริ่มเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวเป็นศูนย์กลางท่องเที่ยวเป็นจุดขึ้นรถไปเที่ยวยังภูลมโลทั้งที่พักร้านอาหารรถนำเที่ยวขึ้นไปยังภูลมโลให้บริการถึงมีสินค้าผลผลิตของหมู่บ้านจำหน่ายอีกด้วยค่ะเนื่องจากที่นี่เป็นชุมชนที่มีการผสมผสานความเป็นอยู่ระหว่างชาวเขาเผ่าม้งและคนไทย
เพราะ มี รวม และ
ซึ่งมีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประจำเผ่าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นมีการดำรงชีวิตแบบการทำเกษตรบนพื้นที่สูงโดยมีการเพาะปลูกพืชผักผลไม้เมืองหนาวสตรอเบอรี่
มี โดย ทั้ง
อะโวคาโด กะหล่ำปี แครอทช่วงเดือนมกราคมจะเต็มไปด้วยดอกนางพญาเสือโคร่งที่ปกคลุมทั้งหมู่บ้านเป็นช่วงเวลาที่สวยที่สุดของบ้านร่องกล้าดอกนางพญาเสือโคร่งบานสะพรั่งทั่วหมู่บ้านไล่เรียงลงมาจากเนินเขาจนกลายเป็นหมู่บ้านสีชมพูทั้งสีสันของอาคารบ้านเรือนดูงดงามชวนฝันทำให้ที่นี่มีทิวทัศน์คล้ายกับหมู่บ้านในประเทศญี่ปุ่นที่มีดอกซากุระบานค่ะยิ่งถ้าวันไหนมีหมอกลงก็จะได้เก็บภาพของหมู่บ้านสีชมพูในสายหมอกภาพที่งดงามคล้ายหมู่บ้านชนบทในญี่ปุ่นสวยละมุนใจจนต้องขยี้ตารัวๆเลยค่ะวันนี้ไทยหรือญี่ปุ่นบ้านร่องกล้าเปรียบเสมือนเป็นประตูสู่ภูลมโลชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในไทยด้วยภูมิประเทศที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงท่ามกลางหุบเขาทำให้ที่นี่มีอากาศเย็นสบายตลอดปีมีความหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาวภายในหมู่บ้านยังมีที่พักในรูปแบบโฮมสเตย์หลายแห่งท่องเที่ยวจะนิยมมาพักก่อนขึ้นไปยังภูลมโล
ใน ถือ เพราะ อีก ทั้ง และ เป็น สวย และ จุด ด้วย จึง มี และ นัก รวม
ทั้งมาเดินเที่ยวชมหมู่บ้านวิถีชีวิตของชาวบ้านในท้องถิ่นที่ใช้ชีวิตกันอย่างเงียบสงบและเรียบง่ายหากใครที่ได้มีโอกาสแวะมาเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกช่วงเดือนมกราคมของทุกๆปีไม่พลาดที่จะแวะมาที่บ้านร่องกล้านะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ชม และ ใน ต้อง และ
สวัสดีค่ะ